สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศสเปน มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Others คฤหาสน์หลอน ซ่อนผวา เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อพวกเธอย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่มีประวัติน่าขนลุก และความลับอันมืดดำที่ถูกปกปิดเอาไว้ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับเจอร์ซีย์หมู่เกาะชาแนลปี 1945 ณ คฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสายหมอกอันหนาทึบ เกต หญิงสาวผมทองเจ้าของคฤหาสน์ เธอได้ประกาศตามหาแม่บ้าน เนื่องจากก่อนหน้านี้ แม่บ้านกลุ่มเดิมได้หายตัวไป แม้แต่เงินค่าจ้างพวกเธอก็ไม่เอา และในวันนี้ เธอก็พบว่าที่หน้าประตูได้มีคนบางกลุ่มมาสมัครงาน เธอจึงเชิญให้พวกเขาเข้ามาข้างใน และพวกเขาทั้งสามก็แนะนำตัวให้กับเธอได้รู้จักซึ่งคนแรกมีชื่อว่าเอ็ดมัน ตาแก่ที่ชอบทำสวน คนที่สองมีชื่อว่าลิเดีย ผู้ช่วยแม่บ้านที่เป็นใบ ส่วนคนสุดท้ายชื่อเบอร์ท่ามิว หัวหน้าแม่บ้าน ผมขอเรียกเธอว่าป้ามิวละกันครับ ด้วยความสงสัยที่เกตเห็นว่าลิเดียยังเป็นเด็ก เธอจึงได้ถามว่าลิเดียรีดผ้าทำครัวเป็นหรือเปล่า ป้ามิวก็บอกนะครับ ว่าเธอทำได้ทุกอย่าง เห็นหน้าอ่อนๆแบบนี้ เธออายุมากกว่าที่คิด ต่อมาเกตก็ได้พาทุกคนเดินชมห้องต่างๆภายในบ้าน พร้อมบอกข้อห้ามบางอย่างที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม เกตก็บอกนะครับ ว่าที่นี่ห้ามเปิดประตูใหม่ ถ้าไม่ได้ปิดประตูเก่าเสียก่อน และทุกครั้งก็ต้องล็อกเอาไว้ นั่นจึงทำให้ต้องมีกุญแจถึง 15 ดอกสำหรับประตู 50 บาน ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะอยู่ส่วนไหนของบ้าน และอีกอย่างบ้านหลังนี้ไม่ชอบความวุ่นวาย เกตจึงย้ำกับป้ามิว ว่าอย่าให้ใครเข้ามาเล่นเปียโนเด็ดขาด เพราะเธอชอบความสงบ ไม่อย่างนั้นเธอจะเป็นไมเกรน และถ้าสังเกตดูดีๆ ที่นี่จะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเลย ก็เนื่องจากระหว่างสงคราม พวกเยอรมันได้ตัดไฟเมื่อ 5 ปีก่อน พอพูดจบ เกตก็จะพาทุกคนไปพบกับลูกของเธอ แต่ก่อนที่จะไป เธอก็ขอให้ทุกคนช่วยกันปิดม่าน ห้ามให้แสงเล็ดลอดเข้ามา เนื่องจากเด็กๆ ไม่สามารถโดนแสงที่จ้าได้ ผิวหนังพวกเขาจะพุพอง มีเพียงตะเกียงไฟ ที่จะคอยส่องแสงสว่างให้เราเท่านั้น และเมื่อได้เจอหน้ากัน เกตก็แนะนำลูกๆให้กับป้ามิวได้รู้จัก ซึ่งคนแรกมีชื่อว่าแอน ส่วนคนที่สองมีชื่อว่านิโคลัส ต่อมาในขณะที่เด็กๆกำลังทานข้าว จู่ๆป้ามิวก็ได้ยินบางอย่าง ที่แอนพูดถึงสาเหตุ ถึงแม่บ้านคนก่อนที่หนีออกไป คือในวันนั้น แม่ของเธอเกิดอาการคลั่งคล้ายกับคนเป็นบ้า แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร เกตก็ได้เรียกป้ามิวออกไปหา เนื่องจากเธอพบว่าไปรษณีย์ไม่ได้เข้ามารับจดหมาย ที่เธอประกาศตามหาแม่บ้าน แล้วพวกป้ามิวรู้เรื่องได้ยังไง ป้ามิวก็ยิ้มแห้งๆ พร้อมยอมรับว่าพวกเธอสุ่มมาเพราะคิดว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ต้องรับแม่บ้านเพิ่มอย่างแน่นอน และป้ามิวยังเผยอีกว่า เมื่อหลายปีก่อน พวกเธอเคยทำงานอยู่ที่นี่ แต่พวกเธอก็ได้ลาออกไป ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ทางด้านเกตก็ไม่ได้ติดใจอะไร เธออนุญาตให้ทำงานต่อได้ แต่ขอเพียงแค่ว่า อย่าให้แสงมาทำร้ายลูกของเธอก็เป็นพอ ต่อมาเกตก็ได้พาเด็กๆมาอ่านหนังสืออยู่ในห้อง เธอสอนให้ลูกเคารพและศรัทธาพระเยซู และส่วนมากเด็กๆจะไม่กล้าเถียง ถึงแม้จะรู้ว่ามันถูกหรือผิดก็ตาม เกตจะเอาเธอเป็นที่ตั้ง ถ้าใครไม่ฟังเธอ คนคนนั้นก็จะโดนลงโทษ และแน่นอน ด้วยความที่แอนเป็นเด็กดื้อ เธอชอบแกล้งน้องอยู่เป็นประจำ เกตจึงสั่งให้ทั้งคู่ แยกกันอยู่คนละห้อง แต่ไม่นาน เธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ที่ดังมาจากห้องใดห้องหนึ่ง เธอจึงคิดว่าน่าจะเป็นนิโคลัส เพราะเขาชอบกลัวผี แต่พอเธอเข้าไป เธอกลับเห็นว่าเขากำลังนั่งอ่านหนังสือตามปกติ เธอจึงรีบมาหาแอน และเธอก็ต้องงง เมื่อเธอเห็นว่าแอนกำลังอ่านหนังสืออยู่เหมือนกัน เธอจึงได้ถามกับลูกว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า แอนก็ตอบตามความจริง ว่าเธอได้ยินนะครับ มันคือเสียงของเด็กผู้ชายร้องไห้ เขามีชื่อว่าวิกเตอร์ เขาอยู่ในห้องนี้มานานแล้ว และเขาก็ชอบรบกวนเธอในเวลาอ่านหนังสือ แถมพ่อของเขาก็เป็นนักเปียโน และเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของพวกเขาอีกด้วย เกตที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็หาว่าแอนพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย แต่แอนก็ยืนยันว่าเธอคุยกับวิกเตอร์จริงๆ และตอนนี้วิกเตอร์ก็ได้ออกไปจากห้องแล้ว ด้วยความโมโห เกตจึงต่อว่าลูก แต่ในขณะนั้น เธอดันเห็นว่าประตูมันเปิดอยู่ ซึ่งเธอก็จำได้ว่าตอนที่เข้ามา เธอปิดมันเองกับมือ พอถึงกลางดึก แอนก็ได้ปลุกให้นิโคลัสตื่น และเขาก็เห็นว่าผ้าม่านตรงหน้าต่างมันถูกเปิดออก นิโคลัสจึงได้ถามว่าเธอเปิดมันทำไม แต่แอนก็บอกว่าไม่ใช่เธอ วิกเตอร์ต่างหากที่เป็นคนทำ นิโคลัสก็ไม่เชื่อ เขาคิดว่ากำลังถูกแกล้ง เพราะแอนรู้ดีว่าเขาเป็นคนกลัวผี แอนจึงบอกให้วิกเตอร์ไปจับแก้มของนิโคลัสเพื่อจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าวิกเตอร์ได้อยู่ที่นี่ จู่ๆก็มีมือของผู้ชาย ได้เอื้อมไปจับที่แก้มของนิโคลัสจริงๆ นั่นจึงทำให้เขาร้องลั่นจนทั่วบ้าน พอแม่เข้ามาในห้อง แอนก็ถูกสั่งลงโทษในข้อหาทำให้น้องกลัว เธอให้แอนอ่านไบเบิล และขอพระแม่มารียกโทษให้ แต่แอนก็บอกนะครับ ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด วิกเตอร์จับแก้มนิโคลัสก็จริง แต่มันเป็นการพิสูจน์ว่าที่นี่มีคนอื่นอยู่กับพวกเรา พอเกตได้ยินแบบนั้นเธอก็คิดว่าแอนยังไม่สำนึกผิดเธอจึงสั่งลงโทษเป็นเวลา3 วัน นั่นจึงทำให้แอนต้องอ่านไบเบิลจนตัวหนังสือขึ้นสมอง และในขณะที่เกตอยู่กับป้ามิว จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของล้มอย่างแรงเธอจึงวานให้ป้ามิวช่วยไปบอกลิเดียว่าให้ทำความสะอาดเบาๆหน่อย ป้ามิวก็รีบไปจัดการทันที แต่ปรากฏว่าเสียงนี้มันยังอยู่เหมือนเดิม ด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดเธอจึงจะไปต่อว่าลิเดียด้วยตัวเองแต่จู่ๆเธอก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเธอเห็นว่าป้ามิวกับลิเดีย ได้ยืนอยู่ข้างนอกบ้าน แล้วเสียงที่ได้ยินมันคืออะไรกันแน่ พอเกตเดินขึ้นไปดูเธอก็เริ่มพบเจอเหตุการณ์แปลกๆเธอพบว่าในห้องเก็บของมันมีเสียงเด็กกับผู้หญิงที่กำลังคุยกัน และเธอก็เห็นว่าตรงประตู เหมือนมีใครบางคนได้วิ่งออกไป เธอจึงมาถามกับแอนว่าเมื่อกี้นี้มีใครได้วิ่งออกมาหรือเปล่า ทีแรกแอนก็ไม่กล้าตอบเพราะเธอกลัวว่าถ้าพูดไป แม่ก็หาว่าเธอโกหกแต่แม่ก็เซาซีจนเธอต้องยอมบอกว่าที่นี่มีคนอื่นอยู่ด้วย ทางด้านป้ามิวก็พยายามจะเตือนให้เกตใจเย็นๆเธอบอกว่าบางทีอาจจะเป็นเสียงไม้ลั่นก็ได้ เนื่องจากตัวบ้านถูกสร้างมานานแล้วแต่เกตก็ไม่สนเธอยืนยันว่าได้ยินเสียงคนพูดจริงๆและในตอนนั้นแอนก็ได้เอารูปวาดมาให้กับแม่ดูเธอก็บอกว่ามันเป็นรูปครอบครัวของวิกเตอร์ และตัวเลขที่กำกับอยู่ก็คือจำนวนครั้งที่เธอได้พบเจอกับพวกเขา เกตที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็สั่งให้ทุกคนรีบออกตามหาพวกนั้นให้เจอ เธอเอาลูกไปซ่อน แล้วเปิดผ้าม่านให้หมดแต่สุดท้ายกลับพบว่าในบ้านมันไม่มีอะไรเลย ต่อมาเกตก็ได้เข้าไปในห้องเก็บของอีกครั้งและเธอก็บังเอิญไปเจอกับรูปถ่ายที่เจ้าของคนเดิมได้ทิ้งเอาไว้ เธอจึงมาถามกับป้ามิวว่ารูปพวกนี้มันคืออะไร ทำไมพวกเขาดูเหมือนว่ากำลังนอนหลับป้ามิวก็บอกนะครับว่านี่ไม่ใช่การนอนหลับพวกเขาทั้งหมดได้ตายไปแล้ว และถ้าทุกคนอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการถ่ายรูปแบบนี้มันคืออะไร ให้จิ้มไปที่ลิงก์ขวามือด้านบนได้เลย ผมเคยอธิบายเอาไว้แล้วซึ่งมันก็หลอนมากๆพอถึงตอนค่ำเกตกับป้ามิวก็มีโอกาสมานั่งคุยกันเธอจึงได้รู้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าของบ้านคนเดิมที่ป้ามิวทำงานด้วยพวกเขาได้ย้ายออกไป พอช่วงนั้นเกิดโรคระบาดฆ่าทุกคนในเกาะจนเกือบหมด และกลางดึกในคืนเดียวกันเกตก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังออกมาจากห้องดนตรีเธอจึงเดินเข้าไปฟังใกล้ๆปรากฏว่าเป็นเสียงเปียโนที่ถูกเล่นโดยใครบางคนแต่พอเธอเปิดประตูเข้าไป ในนั้นกลับมีแต่ความว่างเปล่าเธอจึงรีบล็อกเปียโนแล้วกลับออกมาข้างนอกแต่ตอนนั้นเธอก็ดันพบว่าประตูมันเหมือนจะมีแรงต้านทานแปลกๆและจู่ๆประตูบานนั้นก็ตีเข้าที่หน้าแด่นของเธอจนหงายปางงางลงที่พื้นพอเธอลุกขึ้นมาได้เธอก็ยิ่งแปลกใจไปมากกว่าเดิมพอเธอเห็นว่าตรงเปียโน มันได้ถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งพอถึงตอนเช้าเกตก็จะเดินทางไปหาบาทหลวงเพื่อจะเชิญให้เขามาสวดมนต์ที่บ้านแต่ถ้าว่าตอนนั้นหมอกก็เริ่มลงหนาจัดป้ามิวจึงเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดการหลงทางแต่ถึงจะพูดยังไงเกตก็ไม่สนใจเหมือนเดิมเธอเดินฝ่าอากาศที่เหน็บหนาวกับสายหมอกที่ขาวมัวไปหมดและจู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเธอพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาเธอตอนนั้นเธอก็อึ้งเพราะเธอไม่คิดว่าเขาจะกลับมาหาเธออีกแล้วแน่นอนครับผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าชอสามีของเธอที่ไปรบอยู่ฝรั่งเศสเขาขาดการติดต่อมาแล้วปีครึ่งจนเธอคิดว่าเขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่และด้วยความดีใจเธอก็ลืมไปเลยว่าจะไปทำอะไรในตอนนั้นเธอได้กลับมาที่บ้านพร้อมพาสามีมาพบลูกๆเด็กๆก็ต่างดีใจที่ได้เจอหน้าพ่ออีกครั้งแต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นสติของชอยังไม่กลับคืนมาเขาเหม่อลอยและยิ้มแปลกๆพอถึงตอนเช้าเกตก็ได้ให้แอนลองชุดรับศีลซึ่งแอนก็ชอบมากๆเธอจึงบอกกับแม่ว่าเธออยากจะขอใส่ต่อเกตก็อนุญาตว่าให้ใส่ได้อีกชั่วคราวแต่อย่าไปนั่งที่พื้นเพราะว่าชุดมันสกปรกง่ายจากนั้นเกตก็ได้กลับมาที่ห้องและเธอก็เห็นว่าชอยังนอนอยู่บนเตียงไม่ลุกไปไหนเธอจึงคิดว่าเขาอาจจะเหนื่อยเลยขอตัวออกมาเพื่อไม่อยากรบกวนการพักผ่อนและพอเธอได้กลับมาหาแอนเธอก็ต้องโมโหมากๆพอเธอเห็นว่าแอนได้ไปนั่งอยู่ที่พื้นเธอจึงจะเข้าไปต่อว่าแต่จู่ๆเธอก็ต้องหยุดชะงักเมื่อสายตาของเธอเหลือบไปเห็นมืออันเหี่ยวย่นของคนแก่ที่เอื้อมมาจับของเล่นและหน้าตาของแอนก็เปลี่ยนไปเกตที่เห็นแบบนั้นเธอจึงจะเข้าไปทำร้ายยายแก่ทันทีเพราะเธอคิดว่ายายแก่เป็นคนเอาลูกของเธอไปแต่ที่ไหนได้สิ่งที่เห็นมันคือภาพหลอนเหตุการณ์นี้ก็ทำให้แอนตกใจมากๆเธอคิดว่าแม่จะฆ่าเธอและเมื่อเกตได้มาที่ห้องชอก็บอกเหตุผลที่เขากลับมาว่าเขาจะบอกลาเธอเพื่อจะไปทหารอีกครั้งฉากนี้ชอเสียสติเขายังคิดว่าตัวเองอยู่ในสนามรบเกตจึงพยายามปลอบใจเขาว่าสงครามมันจบแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันอย่างดูดดื่มแต่พอเกตตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าชอได้หายตัวไปซึ่งก็น่าจะเป็นตามที่บอกไว้ว่าเขาจะกลับไปรบอีกครั้งขณะเดียวกันเสียงร้องเด็กๆก็ดังลั่นจนทั่วบ้านพอเกตวิ่งเข้าไปดูปรากฏว่าทุกห้องในคฤหาสน์มันไม่มีผ้าม่านอยู่แล้วเกตจึงรีบหาที่มาบังแดดแล้วเธอก็เรียกทุกคนมาพบเธอก็ถามนะครับว่านี่มันคือฝีมือของใครแล้วผ้าม่านทั้งหมดอยู่ที่ไหนป้ามิวก็บอกว่าไม่รู้และพวกเธอก็ไม่ได้เป็นคนทำแต่ดูเหมือนว่าเกตจะไม่เชื่อเธอขอกุญแจคืนแล้วไล่พวกป้ามิวออกไปจากบ้านเมื่อถึงตอนค่ำแอนก็ทราบข่าวว่าพ่อของเธอได้หายตัวไปเธอจึงวางแผนจะออกไปตามหา โดยเธอก็บอกกับน้องว่าให้รออยู่ในห้องอย่าไปไหนเด็ดขาดพอพูดจบเธอก็ปีนท่อเหล็กลงไปข้างล่าง ทางด้านนิโคลัสที่ไม่กล้าอยู่คนเดียวเขาจึงอ้างว่าอยากจะไปตามหาพ่อเหมือนกันนั่นจึงทำให้ทั้งสองได้เดินลัดป่าออกไปจากบ้าน และขณะนั้นเกตก็ยุ่งกับการหาผ้าม่านยังไม่หยุดเธอค้นทุกซอกทุกมุมแต่หายังไงก็หาไม่เจอและจู่ๆเธอก็บังเอิญไปเจอกับรูปถ่าย ที่อยู่ในห้องของแม่บ้านซึ่งรูปอันนั้นได้ถ่ายเอาไว้เมื่อปี 1891 หรือเมื่อ 54 ปีที่แล้วพอเกตได้เปิดดูสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธออึ้งมากๆเพราะคนในรูปคือเอ็ดมันลีเดียและป้ามิวที่ถูกถ่ายเอาไว้ในวันที่ตาย และตอนนี้ทางด้านแอนก็ได้พบกับหลุมฝังศพที่อยู่ในบริเวณคฤหาสน์ซึ่งเธอก็เห็นนะครับว่าตรงป้ายมันมีชื่อเบอร์ท่ามิวนั่นจึงทำให้เธอรู้ว่าพวกป้ามิวได้ตายไปแล้วเธอจึงไม่รอช้าเธอได้พาน้องวิ่งกลับมาที่บ้านทางด้านเกตที่กำลังจะออกไปตามหาลูกโชคดีที่พวกเธอได้พบกันและเกตก็ยิงสกัดเอาไว้เพื่อไม่ให้พวกป้ามิวเดินเข้ามาแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับปืนมันไม่สามารถฆ่าผีได้ พอเกตเข้าไปในบ้านเธอก็บอกให้ลูกๆไปหาที่หลบซ่อนและตอนนั้นเธอก็ได้ขอกับป้ามิวว่าอย่ามารังควานเธอเลยผีก็อยู่ส่วนผีแต่ป้ามิวก็บอกนะครับว่าพวกเธอไม่ได้มารังควานพวกเธออยากให้คนกับผีเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันให้ได้ และสมมติว่าพวกเธอออกไป คุณคิดว่าพวกนั้นจะยอมออกไปด้วยหรอ พูดยังไม่ทันจะขาดคำเสียงกรีดร้องของเด็กๆก็ได้ดังขึ้นเกตจึงรีบวิ่งไปดูปรากฏว่าในห้องมันมีคนกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งอยู่พวกเขาได้ถามกับแอนว่ามีอะไรจะบอกพวกเขาไหม นิโคลัสก็คุยกับพี่ว่าห้ามบอกพวกเขานะแต่แอนกลับคิดว่าถ้าเธอบอกบางอย่างกับพวกเขาไป พวกเขาอาจจะยอมปล่อยเธอก็เป็นได้ เธอจึงเดินไปกระซิบที่หูของยายแก่ซึ่งน่าจะเป็นหมอผีและพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าคนในบ้านมีชะตากรรมกันยังไง เกตที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่เชื่อว่าพวกเธอนั้นตายไปแล้วเธอเข้าไปหยิบกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่ากระดาษพวกนั้นมันได้ลอยขึ้นต่อหน้าของทุกคนภรรยาเจ้าของบ้านเธอก็เชื่ออย่างสนิทใจ ว่าที่นี่มีผีอยู่จริงๆใช่แล้วครับสิ่งที่เราเห็นมาตลอดมันคือโลกของวิญญาณเกตกับลูกๆได้ตายไปแล้วในอดีตเธอเครียดจนขาดสติเธอเอาหมอนปิดหน้าลูกๆแล้วฆ่าตัวตายอยู่ภายในบ้านพอเธอได้รู้ความจริงป้ามิวก็ปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งป้ามิวก็บอกว่าตอนที่พวกเธอตาย ลีเดียก็เป็นแบบนี้เธอไม่รู้ว่าตัวเองตายตั้งแต่ตอนไหน และพวกเธอก็ถูกโรคระบาดฆ่าตาย ป้ามิวก็บอกอีกนะครับว่าถึงผู้บุกรุกกลุ่มนี้จะยอมออกไป แต่กลุ่มใหม่ก็จะเข้ามาเหมือนเดิม บางครั้งก็สัมผัสได้แต่บางครั้งก็ไม่ได้พวกเราต้องทำตัวให้ชินพอพูดจบป้ามิวก็ขอตัวไปชงชามาให้ดื่ม ทางด้านเกตกับลูกๆก็เข้าใจทุกอย่างพวกเธอก็บอกว่าจะไม่ยอมไปไหน เพราะที่นี่คือบ้านของพวกเรา และก่อนที่นางจะจบเจ้าของบ้านก็ได้พาครอบครัวย้ายออกไป พร้อมติดป้ายประกาศตามหาเจ้าของใหม่ในทันทีและหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังผีแนวคลาสสิก บรรยากาศที่ดูอึมครึม แต่ไม่ถึงขั้นทำให้เราอึดอัด สำหรับส่วนตัวคิดว่า หนังแนวนี้เดินเรื่องได้อย่างมีชั้นเชิงทำให้คนดูต้องลุ้นตามไปทุกขณะ แถมในตอนจบก็หักมุมได้อย่างยอดเยี่ยม และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ